Bounce, bounce, bounce. Booty bouncing, bounce, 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 booty bouncing. Booty bouncing, bounce, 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 booty bouncing, bounce, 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 booty bouncing, work, work, work me, work, work, work me, work, work, work me, do it right, work me, work, work, work me, work, work, work me, work, work, work me, do it right, work.
เอ่อนะ เวลาพริตตี้เขาทำงานเยอะให้เป็นอย่างเงี้ยฮะอยู่กับสาวสวยครับ สูงมากทำไมพริตตี้ถึงเขาสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบมีส้นจากถอดส้นสูงปุ๊บจบ น่ารักอ่ะแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ใบปอค่ะ
ครับ
หนิงค่ะ
ครับ
โรสค่ะ
ครับ ร้อนๆอย่างนี้ครับน้อง อยู่มาตั้งแต่กลางวันใช่ไหมร้อนไหมครับ
ร้อนค่ะ
ร้อนหนาวจังแล้วดอคือเราอ่านจากใน ไอ จี อ่านจาก Facebook ของน้องๆที่อยู่ในงานนะครับเขาบอกว่าร้อนมาก เพราะฉะนั้นถ้าให้น้องเลือกชุดได้ น้องอยากเลือกชุดอะไรใส่ในงานแบบ
ไม่ใส่
ตอบมันมากแล้วแล้วเพื่อนก็หันมามองจริงเหรอแกจริงเหรอแกอ่ะ
พีชเหรอทูพีชค่ะ
ทูพีช
โรสนะคะก็ต้องต่อเอาใจแฟนบุรีรัมย์ก็คงต้องใส่เสื้อบุรีรัมย์ เอฟ ซี
เอ่อท่านเนวินได้ยินคงดีใจนะฮะ
ไปซื้อมาแล้วด้วยสามตัวนะคะ
เป็นเด็กบ้าบอลมะเนี่ย
ไม่ค่ะบ้าบ้าบ้าผู้ชายจริงไม่ได้ดูบอลดูผู้ชายค่ะ
คือจะบอกว่านักฟุตบอลทีมเขาหล่อว่างั้น
หล่อไปถ่ายรูปมาแล้วด้วยสี่คนนะคะ
ไม่แต่มีคนหนึ่งที่หล่อกว่าค่ะ
ครับ
คุณเนวินค่ะ
โอ้เอ่องานยาวนะฮะที่นี่นะฮะ งานยาวๆนะฮะ
คิวยืนยาวค่ะตั้งแต่สี่ทุ่มนะคะจนถึงตีห้าเลยค่ะ
ยืน ปฏิโทษยืนให้ใครดูเลยบ้างเนี่ยอ่าขอบคุณน้องๆมากนะจ๊ะ
Bounce, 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 booty bouncing.
อ่า เราอยู่กับสาวๆจาก Rock Step นะฮะ Rock Step เป็นอะไรนะ
รถเจ็บนะคะ เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้า
ครับ
เออใช้ความเร็วสูงสุดได้ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย
นั่นหมายความว่ามัน
ว้า
สบายมาก
มากมาก
สำหรับงานอย่างนี้ด้วย
เออสามารถเดินได้โลดแล่นได้นะคะ ไม่ว่าจะพื้นดินพื้นทรายพื้นหินพื้นปูนพื้นหญ้าได้หมด ชุดเลย
เลย
อ๋อ สบายสบายใช้แบบนี้ถือว่าช่วยความสะดวกสบาย
อ่า
ประหยัด
คราวที่แล้วเราเจอน้องๆเราที่สนาม ที ดี เอส นะฮะ สนามดริฟต์นะครับงานนี้เราก็เจออีกนะครับ ถามนี้ครับ เด็กๆทำงานแบบนี้ครับ ร้อนจัดมากตอนกลางวัน เราดำกันกระจุยเลย
อ่า
ให้เลือกชุดที่เหมาะสมกับงานแบบนี้ครับ ควรใส่ชุดอะไรครับผม
แขนยาวนะ
อ่ะ แขนยาว
ไลฟ์เพลงออกชุดแบบนี้นะคะ ก็ต้องอ่าเขาทำเหลือต้องตามสวยหน่อยเออก็ชุดแบบนี้แหละ
อ่า เลสควีนแบบนี้แหละธีมแบบนี้ใช่ไหมเอาชุดอะไรดี
อ๋อก็เหมือนกันค่ะ
ลอกเขานี่ ลอกเออ อ่าโอเค พบกับรอบสเต็ปได้นะฮะ ในทุกๆงานที่เป็นงาน racing แบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งสมัยก่อนเราพกจักรยานไปเองเดี๋ยวนี้เราคงต้องพกรอบสเต็ปไป
อ่า
นะ
ทั้งสบายแล้วก็สะดวกพกพาง่ายด้วย
อ่า นะฮะไม่เมื่อยนะฮะ เรื่องเรื่อง โอเค ขอบคุณสาวๆรอบสเต็ปมากฮะ
บ๊ายบาย
Bounce, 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 bounce. Booty bouncing, bounce, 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 bounce,
อ่ะอยู่กับน้องอีกหนึ่งคนชื่อน้องอะไรครับ
มาค่ะ
ครับ อยู่บูธของ
โฟโฟกัสแบตเตอรี่ค่ะ
โฟกัสแบตเตอรี่นะฮะอ่ะอยู่งานนี่อยู่ตั้งแต่กลางวันไหมเนี่ย
ใช่ อยู่ตั้งแต่กลางวันแล้วค่ะ แต่ว่าร้อนมาก
ร้อนไหม
แต่ว่าไม่เท่าเมื่อวานค่ะ วันนี้บรรยากาศแบบร่มรื่นหน่อย
เมื่อวานจะระอุกว่านี้
มากค่ะ ตัวละลาย
โอ้
หน้าละลาย
อยู่บูธอยู่บูธกลางแดดแบบนี้ครับทำงานกลางแจ้งบ่อยๆ ถ้าให้เลือกชุดทำงานได้อยากเลือกชุดแบบไหน
<laughs> ดีแบบ เอาแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ละกัน
อ่าแสดงว่าปกติเป็นผู้หญิงเซ็กซี่
ก็บ้างค่ะ ได้ได้ได้ทุกลุคทั้งเซ็กซี่ทั้งหวานหวานก็ได้ค่ะ
อืมเป็นผู้หญิงหวานซ่อนเปรี้ยว
แล้วพี่อะชอบ พี่ชอบผู้หญิงแนวไหนคะ
พี่อะครับ พี่ชอบผู้หญิงทุกแนวครับ
อ๋อ
ชอบผู้หญิงทุกแนวที่คุยแล้วรู้เรื่องฮะ
อ๋อ
เออนะ อ่า เอาเป็นว่าติดตามน้องเขาได้นะครับ นะ แล้วก็บูธของโฟกัสใช่ไหม
ใช่โฟกัสแบตเตอรี่ค่ะ
นะครับคราวหน้า
เป็นแบตเตอรี่ของคนไทยผลิตเองนะคะ
โอเค คราวหน้าเราอาจจะเจอบูธโฟกัสอีกนะฮะ
ค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ
Okay.
New style, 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 style.